การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพระพุทธบาท เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ หก อำเภอได้แก่ อำเภอพระพุทธบาท อำเภอหนองโดน อำเภอเสาไห้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองสระบุรีบางส่วน และอำเภอเมืองลพบุรีบางส่วน บริหารงานโดย นายสิงห์ชัยเหล่ามงคลชัยศรี มีพนักงานรวมลูกจ้าง สามสิบสอง คน มีจำนวนผู้ใช้น้ำทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบหก ราย การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพระพุทธบาท มุ่งพัฒนาสู่ความเป็นเลิศและยั่งยืน เรามีการขับเคลื่อนและดำเนินการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก หรือ GECC ดังต่อไปนี้ เวลาเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ให้บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง มีระบบขนส่งที่เข้าถึงสะดวก ทั้งการเดินทางโดยรถส่วนตัว หรือเดินทางโดยรถสาธารณะ เช่น รถตู้โดยสาร รถสองแถวประจำทาง รถจักรยานยนต์รับจ้าง มีป้ายบอกทิศทางการเข้าถึงจุดบริการที่ชัดเจน มีการออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ เช่น ทางลาด ช่องทางพิเศษ ป้ายหรือสัญลักษณ์แจ้งเตือนต่างๆที่ชัดเจน สถานที่ให้บริการโล่งโปร่ง มีแสงสว่างเพียงพอ มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของลูกค้า มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ จุดก่อนเข้าบริการ และจุดให้บริการที่ชัดเจน สถานที่ให้บริการของพนักงาน มีการจัดวางอุปกรณ์ที่เป็นระเบียบ สะดวกในการเอื้อมจับ เพื่อการให้บริการที่รวดเร็ว มีแถบแจ้งเตือนในพื้นที่เสี่ยงอันตราย เช่น พื้นที่ต่างระดับ ทางลาด มีการจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น น้ำดื่ม ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ บริการแว่นตา เก้าอี้ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และมีเวรการตรวจสอบทำความสะอาดทุกสองชั่วโมง มีการจัดระบบคิวเพื่อการให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับเพื่ออำนวยความสะดวก เช่น จุดคัดกรองก่อนเข้ารับบริการ การให้คำแนะนำจัดเตรียมเอกสาร มีระบบประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการ มีป้ายชื่อพนักงานให้บริการอย่างชัดเจน มีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะในพื้นที่เหมาะสม ด้านคุณภาพ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพระพุทธบาท มีการสำรวจความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการ และการนำผลสำรวจมาวิเคราะห์ เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบระบบการให้บริการ โดยการจัดทำแผนติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวก มาใช้ในการปรับปรุงผลการดำเนินการ และทบทวนแผนการเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยคัดแยกประเภทของขยะพร้อมป้ายระบุชัดเจน มีการนำพลังงานทดแทนมาใช้ อาทิเช่น การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับกริ่งเรียกบริการ มีร้องเรียนผ่านช่องทางรับเรื่องร้องเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด ช่องทาง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีการกำหนดแนวทางปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาได้มากกว่าร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่รับเรื่องร้องเรียนทั้งหมด การให้บริการในสถานการณ์ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านสถานที่จัดให้มีจุดคัดกรองก่อนเข้ารับบริการ ตรวจวัดอุณหภูมิ มีแอลกอฮอล์ให้บริการ และเว้นระยะห่าง Social Distancing ในทุกช่องทางการติดต่อไว้อย่างชัดเจน มีการประชุมเพื่อค้นหาอุปสรรคของการปฏิบัติงาน นำไปปรับปรุงแก้ไขและกำหนดแนวทางการปฏิบัติที่ดี และสร้างองค์ความรู้ใหม่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประจำทุกเดือน มีระบบเก็บข้อมูล และวิเคราะห์ข้อมูล เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน อาทิเช่น หนึ่ง ระบบ ซี ไอ เอส เป็นระบบสารสนเทศที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้น้ำ รวมถึงการรับชำระค่าน้ำผ่านทางระบบออนไลน์ สอง ระบบ โอ ไอ เอส ซึ่งจะเก็บรวบรวมข้อมูลด้านปฏิบัติการ เช่น ข้อมูลปริมาณน้ำผลิตจ่ายรายวัน สาม ระบบ จี ไอ เอส เป็นระบบการทำงานเกี่ยวกับข้อมูลเชิงพื้นที่ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ สามารถค้นหาที่อยู่บ้านเลขที่ สัมพันธ์กับตำแหน่งของมาตรวัดน้ำ เส้นท่อจำหน่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว สี่ ระบบติดตามมาตรวัดน้ำ เป็นโปรแกรมที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการหาบ้านของผู้ใช้น้ำได้ง่ายมากขึ้น ผ่านระบบ จี ไอ เอส ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ ห้า ระบบ ดี เอ็ม เอ เป็นระบบที่ใช้ในการบริหารการจัดการน้ำสูญเสีย สามารถวิเคราะห์แรงดัน การจ่ายน้ำ และมีการแจ้งเตือนหากเกิดแรงดันจ่ายน้ำผิดปกติ หรือน้ำไหลอ่อน ทำให้ลงพื้นที่ซ่อมได้อย่างรวดเร็ว การประปาส่วนภูมิภาคได้พัฒนาเทคโนโลยีเข้าสู่ Digital Transformation อาทิเช่น Smart พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง การแจ้งเตือนบริการซ่อมท่อแตกท่อรั่ว เพื่อให้บริการที่รวดเร็วตามกำหนดเวลา ตามมาตรฐาน เอส แอล เอ ซึ่งจากการดำเนินงานปรับปรุงการออกแบบการให้บริการทั้งทางด้านสถานที่ และขั้นตอนการให้บริการ ทำให้หน่วยงานสามารถลดระยะเวลาในการปฏิบัติงานได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลามาตรฐานในการให้บริการ และได้จัดเก็บข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน พร้อมทั้งนำข้อเสนอแนะไปพัฒนาปรับปรุงการให้บริการให้ดีขึ้นต่อไป